รอด้วย
นี่คือวิธีการขายเกี๊ยวแบบเนียนๆ หนึ่ง หลบหน้า
เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นไร
สอง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ฮัลโหลโทรมาอีกแล้ว ก็บอกว่าโทรผิดไงไม่เข้าใจเหรอวะ ดูเลขให้มันดีหน่อย นี่มันซุ้มสิบสี่หนึ่งสี่อ่ะ ขายเกี๊ยวทอด หัดจำซะบ้างนะ เรื่องง่ายๆแค่เนี้ย
สาม ใส่อารมณ์
ฮะ นี่ยังจะเอาชื่อซุ้มด้วยเหรอ ตลกและมินจีโฮ มอมาสระอีนอหนู จอจานสระอีสระโอฮอนกฮูกอ่านให้มันถูกด้วย มินจีโฮ ไม่ต้องถามแล้วนะ ที่จะบอกแล้วนะว่าวันจันทร์นี้ที่สำนักงานบริการกลาง เรียกสั้นๆว่าออกตะ เคลียร์จบ บาย
พร้อมยัง
เขาต้องถามมัน
พร้อมยัง
เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้แหละ
พร้อมก้มก่อนอ้อก้ม
ก็ไม่มีอะไร
เอออ้อก้ม อ่ะพร้อม
ก็เป็นไรอ่ะ
พร้อมหนึ่งสองเริ่ม
ไม่ได้เป็นไร
พร้อมหนึ่งสองสาม
เอาไป ไม่น่าสนิทแล้ว
เอาอย่างนี้ก็ได้อะ
อะไร
เล่นใหม่ไง